อ่ะโอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้พามาชมพี่โอเกี่ยวข้าวกอขอนะ เป็นข้าวนาปัง เป็นข้าวเบาครับ ได้ไปเป็นอุ้มแล้วมั้งผมมาที่หลังโมช่วยพี่พรทำ12ห้องเกียร์ ไอ้น็อตล็อกเฟืองตัวใหญ่ขาดไปขัดเฟืองบินเลย ก็เสร็จเรียบร้อยออกงานเลยตอนเช้าก็ให้บอมมาส่งแล้วผมก็มาเนี่ยฮะ ก็ไปเดี๋ยวพาชมเพื่อนๆไป ก็นี่นะครับเพื่อนๆข้าว ถือว่าดีนะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้พี่โอโผล่อีกแล้วนะครับ เนี่ยข้าวนาปีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆวุ่นวายหน่อยแต่ก็สนุก ปีปีหนึ่งจะเจอบรรยากาศแบบนี้ ทีหนึ่ง มันคือ ความท้าทายแบบหนึ่งนะฮะ ฮะ เอ้ย แหมข้าวเกี่ยวง่ายครับต้นสั้นนิดเดียวเอง นี่นะฮะ ต้นเล็กนิดเดียวเองหวานหนาต้นมันฝอยเลยครับ ก็ล้มแบบนี้ไม่เจ็บครับเพื่อนๆต้นสั้นจริงแต่ไม่เจ็บ สบายๆแบบนี้นะฮะ ดูฟางเลยหนาบึก <laughs> ขนาดข้าวต้นเล็กนะครับ หัวสับเด้ง สับไม่จมนะครับ ก็เสียงอาจจะอ่อนแรงหน่อยนะเพื่อนๆเมื่อคืนดึก ทำรถกัน โอ้ยอดนอนนะช่วงนี้เกี่ยวกันค่ำมืดดึกดื่น แล้วรถก็มาเสียเราต้องเอาให้เสร็จอะ เช้าทำต่อหน่อยก็ออกเกี่ยวได้เลย เดี๋ยวก็ไปเทข้าวกันนะครับ โอเคครับเพื่อนเทข้าวก่อน อุ้มที่สองเลยครับ หกล้อมาพอดีเลย <laughs> เกี่ยวขึ้นมาอันนี้แล้วหกล้อมาถึงพอดีก็สบายเราไป ก็เทเสร็จมาแล้วนะครับเพื่อนๆอุ้มเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ไปได้นะมัวคุยติดคุยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้าวไหลเนี่ยมันไหลดีสักขนาดไหนเชียวนะซิโต้นะครับซิโต้ โอ้โหแก้ว ไหลดีอยู่เลยครับ เกี่ยวง่ายแล้วต้นนิ่ม นะครับ ราคากอขออยู่ที่ 7,200 7,300 ตอนนี้ คือขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอนฮะ ดูไหลเอา ทำมะลิไหลอย่างนี้นะลูกพี่เอ้ยไม่ได้งานเลยฮะ <laughs> เดินเทข้าวไว้แล้วเอง ฟางหนาบึ้ด เนี่ยล่มขาดหมดแล้วไม่ได้ขาดไม่ได้โดนต้นไม้ขาดอะไรขาดเลยนะเพื่อนๆขาดตะเข็บที่เขาเย็บมาเนี่ย ตะเข็บใต้เนี่ย เหมือนเชือกขาดแล้วคราวนี้หลุดหมดเลย เป็นงานน่าเกลียดเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวเหลือโน้นอีกอันหนึ่งนะครับ ข้าวโผล่แล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ไม่หมดหรอกเนี่ยน่าจะไม่หมด ก็มาแล้วครับไม่หมดนะครับเพื่อนเดี๋ยวมาเอานี้สักรอบสองรอบก็ขึ้นไปเทนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูข้าวบน6ล้อนี้ว่าเหลืองสวย ระดับนางแบบหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกัน ขึ้นเทเลยเหรอ อ๋อไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลมแหว่งลมซิ่งลมซิ่ง ครับเพื่อนอุ้มที่3ครับผม4อุ้มจะเต็มหรือเปล่าไม่รู้ เป็นนาของลุงน้อยนะครับ นาเจ้าของรถ6ล้อเนี่ย อู้เหลืองกริบเลยอย่างสวยเลย เม็ดเบ้อเร่อเลยอ่ะเพื่อน โอ้ แม่สวยกิ๊บเลยครับ สวยอ่ะ ฮะ ตาก <laughs> ข้าวเม็ดใหญ่แก่ง หนู ตรงไหนโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยไม้หัก โอ้ ฮะ โอ้ขึ้นไปเทเลย เออมีรู ตี <laughs> ไม้ผุอีก <laughs> เขารู้แล้ว หักไปเลย เพื่อนเสร็จแล้ว4อุ้มครับ แต่อุ้มที่4โผล่8เกวียนสบายๆข้าว ก็ขอจ้างข้าวนาปีได้ขนาดนี้ถือว่าดีครับผม เกี่ยวมายังมีใครได้แล้วเราเกวียนเลยนะครับ <laughs> เหนื่อยเลยคักหนูเพื่อน เดี๋ยวให้โอเทข้าวก่อน เดี๋ยวติด เทเลอร์รอดิ โอ้ย โอ้ยขาดเกียร์ เทรอเลย จะขึ้นไปดูข้าวกันฮะ โอ้ข้าวสวยแล้วเพื่อนๆโอ้ แจ๋วเลยครับ เกือบแล้วฮะเกือบเต็มเหมือนกันนะเนี่ย ก็ จะหมดแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปขึ้น10 ล้อกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปลุยงานต่อมีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะฮะ ช่วงนี้ผมก็จะเกี่ยวเองเลยครับ คลิปอาจจะไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆเดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้น ก็กลับมาเหมือนเดิมครับ อ๋อมาแล้วครับลุงน้อยออกมาบล็อกรถให้แกหน่อย ทางนี้เป็นทางสันเขื่อนด้วยสันประตูน้ำประตู บางกระทุ่มอ่ะลงแม่น้ำน่านอ่ะ เอ้ย ไป ถึงขี้เรามั่งละ <laughs> แหมถึงข้าวนะปีมันสนุกดีนะครับ มันเหมือนแบบ มันเป็นการท้าทายตัวเราแล้วนะว่าเราจะทำได้ขนาดไหนเราจะแก้ปัญหาหน้างานยังไงเวลาที่รถเสียเนาะเพื่อนเนาะ มันคือการพิสูจน์ตัวเราเองแหละ ว่าเราพร้อมที่จะทำให้รถเราทำงานได้เร็วไหม แก้ปัญหาหน้างานได้ยังไงเนาะ ไป <laughs> ขึ้นเทรลเลอร์กันครับ รอ อ๋อ โอ้ อ๋อเดี๋ยวผมดูให้ เอา <laughs> เจ้าของนาโทรตาม ไม่ได้พูดเอาไปไปเพื่อนไปเจ้าของนาโทรตามแล้วไปสวัสดีครับ